สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์ และอาจารย์เหม่งเกษตรกรนอนเวนนะครับอตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่โคกหนองนานะครับ พื้นที่ที่ท่านเห็นตรงด้านหน้านี้เป็นแปลงข้าวซึ่งเราดำห่างเพื่อที่จะปล่อยแหนแดงเพื่อจะเก็บแหนแดงไว้เป็นอาหารปลานะครับ พื้นที่ตรงนี้เป็นคลองเหมือนเดิมเช่นเคยตรงโน้นปักดำข้าวไปก่อนหน้านี้ตอนเอามื้อสามัคคีนะครับข้าวเป็นสองสเต็ปนะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ย จะเป็นคลิปที่แปลก ประหลาดนะครับเพราะว่า ผมใช้ชื่อคลิปว่าข้าวนอกนา ทำไมถึงใช้คำว่าข้าวนอกนาหลายคนอาจจะบอกว่า พื้นที่ขอบบ่อเราเนี่ยเนี่ย เอาไว้ปลูกพืชหรืออย่างอื่นนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่ที่นานะครับ แต่เราจะทำเป็นที่นา ก็เลยเรียกชื่อคลิปนี้ว่าข้าวนอกนาวิธีการทำเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับจากพื้นที่เดิมแบบนี้นะคุณผู้ชมเป็นดินแบบนี้นะครับที่อยู่ เป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ เป็นตะพักบนของ หนองน้ำนั่นเองนะครับ เราก็ บริหารจัดการด้วยการพรวนดินแล้วทำคันดินเพื่อที่จะ เอาข้าวมาปักดำนะครับดีกว่าปล่อยทิ้งไว้หรือว่าหน้าแล้งเนี่ย เราอาจจะปลูกพืชน้ำแล้วก็สูบน้ำขึ้นมาขังเช่นผักคาแยง ผักอะไรต่างๆที่เป็นผักน้ำนะครับตอนนี้อาจารย์เหม่งกำลัง พรวนอยู่ เดิมทีพื้นที่ก็เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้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  เหมือนกันหมดเลยด้านโน้นเราก็ว่าจะทำเหมือนกัน ก็ ใช้ประโยชน์คือถ้าน้ำขึ้นก็จะไม่ได้สูงไปกว่าข้าวเรามาก ตอนนี้น้ำตรงนี้น่ะสูงกว่า น้ำฝั่งโน้นเพราะว่าเราทำฝายกั้นไว้แต่ตรงเนี้ย เราจะเอาอ่า เขาเรียกว่าอินทรีย์วัตถุมาลงแล้วก็ปั่นแล้วก็จะสูบน้ำเข้าไว้ แล้วก็จะเอาข้าวมาปักดำนะครับ เอามาใส่ไว้เล็กน้อยแล้วก็ค่อยเอามาปักดำอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เป็นคอนเทนต์ข้าวนอกนา อี พี หนึ่ง ก็คือ อี พี แรกที่ทำให้เห็นว่า ทุกพื้นที่ในโคกหนองนาเรานั้น จะต้องนะครับ ใช้ประโยชน์ได้สูงสุดด้านบนปลูก ไม้ผลต่างๆนะครับ ด้านล่างคันนา ก็ ปลูกข้าวได้ ในนาแล้วก็สามารถปลูกข้าวรอบคันบ่อ รอบบ่อนะครับไม่ใช่รอบคันบ่อได้อีกนี่คือโปรเจกต์ข้าวนอกนา หลายๆคนหัวเราะผมนะครับก็อยากให้ทุกท่านหัวเราะต่อไปก็คือเป็นที่มาที่ไป เป็นไอเดียเป็นความคิด ที่มันริเริ่มสร้างสรรค์พอถึงหน้าแล้งนะครับน้ำเริ่มน้อยพื้นที่ตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นแปลงผักนะคุณผู้ชม อาจจะเป็นกะหล่ำปลีผักสลัดนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้อีกด้านริม เราพักที่ชันขึ้นเรายังสามารถปลูกพืชชนิดอื่นไม่ใช่ว่าปลูกได้แต่หญ้าแฝกอย่างเดียวนะครับเราสามารถจะปลูกอย่างอื่นได้ด้วยนะครับ ก็อันนี้เป็น ไอเดีย ใหม่ๆเลยนะครับไม่ทราบว่าที่อื่นทำไหมแต่ว่าไม่เคยเห็นที่อื่นทำก็เลยกะว่าจะทำรอบแปลงเลยแต่จะเว้นที่เดินลงไว้นะครับที่เดินลงก็คือที่เดินลง ไปตักน้ำหรืออะไรตรงนี้ไว้หน่อย เพื่อที่เราจะได้ใช้พื้นที่แบบ อ่าค่อนข้างสะดวกเราจะใช้การ ปักดำด้วยมือเกี่ยวเองนะครับสมมุติว่า ไม่สมมุติสิตอนนี้ก็เกิดวิกฤตแล้วนะครับ เกิดวิกฤต อ่าเรื่องของโควิดแล้ว ในพื้นที่นี้เราสามารถที่จะ อยู่ได้นะครับอยู่ได้แบบไม่ต้องพึ่งพาอาศัยที่อื่นนะครับอันนี้เป็นฝายกั้นน้ำของเรา รอบนี้ก็จะเป็นนาเหมือนกัน ฝายกั้นน้ำ มีน้ำน้ำด้านนี้จะสูงกว่าด้านโน้น ประมาณเมตรหนึ่งเกือบเกือบเมตรนะครับ ยังจุน้ำได้อีกเยอะเลยนะครับ ก็ อย่างที่บอกข้าวนอกนานะครับนี่ปลาเราก็เตรียมพร้อมอีกสามเดือนโควิดจะหนักหนาสาหัสเราก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เราก็จะอยู่ที่นี่ เราจะไม่ไปไหน นะครับเราจะ พึ่งตนเองอยู่ที่นี่ให้เอาตัวรอดก่อนจนกว่าสถานการณ์ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะครับคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวให้ดูปลาจะมาหรือยังปกติถ้าเดินมาตรงนี้นะเขาจะมองเห็นนะครับ เขาจะมองเห็นปุ๊บเขาก็จะมานะครับ เขาก็จะมา มา กินอาหาร ที่เราให้นะครับ นี่มาแล้วนะครับ เพิ่งปล่อยได้ไม่กี่วันเอง นี่คือแหล่งอาหารในอีก สามสี่ เดือนข้างหน้าถ้าเกิดโควิดยังระบาดอยู่อย่างนี้นะครับ ที่พักเราก็จะพักเราทำเพิงหลังคาพักไว้เป็นที่พักหลบโควิดเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้จะห้ามคนอื่นด้านนอกเข้ามานะครับ ก็เราก็จะดูแลตัวเองในพื้นที่ตรงนี้เกี่ยวข้าวก็จะกินข้าวกันอยู่ในนี้นะครับ ก็สำหรับโปรเจกต์ข้าวนอกนาก็มีนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับทีมงานฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กันด้วยนะครับสำหรับผมกับอาจารย์เหม่งเกษตรกรนเวนลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ